มีวิธีช่วยให้คนที่ทำบุญไม่ขึ้นกับคนอื่นได้ไหมครับผมช่วยใครสุดท้ายโดนมองไม่ดีโดนนินทากลับมา มีวิธีช่วยคนที่ทำบุญไม่ขึ้นกับคนอื่นได้ไหมครับ มึงจะหาวิธีช่วยทำไม มึงทำบุญไม่ต้องหวังผล ใครเป็นคนคิดวะทำบุญกับคนไม่ขึ้นเนี่ย หมอดูและหนึ่งกูว่า เพราะกูคือหนึ่งในนั้นและกูเคยเห็นหมอดูหลายคนมากชอบพูดว่าอะไร เนี่ยเธอเป็นคนทำบุญแต่คนไม่ขึ้นนะ มีวิบากกรรมมาเยอะมากเลย มึงเลิกใช้คำนี้กันได้แล้วว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้น มึงทำบุญกับคนไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะมึงทำบุญหวังผล กูถามว่าถ้ามึงทำบุญไม่หวังผลมึงจะสนใจไหมว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นใครจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนมึงจะไม่สนใจมึงทำหน้าที่ของมึงไปตามเหตุตามปัจจัยเขาจะดีกับมึงหรือไม่ดีกับมึงเป็นเรื่องของเขาเพราะหนึ่งทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถ้ามึงทำบุญหวังผลแสดงว่ามึงทำบุญด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจมึงหวังว่าวันนี้มึงให้เขาวันหน้าเขาจะให้มึงกลับคืนมาก็สมควรแล้วที่มึงทำบุญกับคนไม่ขึ้น ไม่ใช่ว่าเขานะกูว่ามึง เพราะเขานะไม่ผิดแต่คนที่ผิดคือมึง เพราะมึงไปทำบุญแต่หวังผลมึงไปให้เขาแต่อยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมามึงน่ะเจตนาไม่บริสุทธิ์ อย่าไปเที่ยวพูดว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นเพราะเนี่ยมันสันดานชั่ว มึงทำบุญหวังเอาหน้ามึงทำบุญหวังผลมึงทำบุญอยากให้เขาตอบแทนกลับคืนมา มันไม่บริสุทธิ์ใจมึงมีเจตนาอื่นแอบแฝงแอบเลนซ่อนเลน อย่าทำสันดานแบบนี้นะจะให้คือให้เขาจะตอบแทนไม่ตอบแทนไม่ใช่เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเขามันเกี่ยวกับมึงถ้ามึงจะทำบุญหวังผลแล้วอยากให้เขาตอบแทนกลับคืนมามึงทำข้อตกลงกับเขาด้วยเฮ้ยวันนี้กูให้กระโถนมึงวันหน้าเวลากูเกิดทุกข์ร้อนขึ้นมามึงต้องให้อะไรตอบแทนกลับคืนมาด้วยนะ มึงบอกกับเขาแบบนี้เลยกูจะได้รู้ว่ากูจะรับหรือไม่รับ ถ้ามึงบอกว่าอ่ะกูให้กระโถนมึงแต่วันหน้าเวลากูขอความช่วยเหลือมึงต้องเอาความช่วยเหลือนี้ตอบแทนกลับคืนกูได้นะกูไม่รับเอาคืนไปกูไม่เอา เพราะวันหนึ่งกูไม่รู้ว่ามึงจะอยากได้อะไรจากกูกลับคืนวันนี้มึงเอากระโถน เหล็กมาให้กูวันหน้ามึงอาจจะได้กระโถนทองเหลืองจากกูก็ได้ใครจะไปรู้ว่ามึงอาจจะอยากได้ของที่มันเหนือกว่าที่มึงให้กูมาก็ได้ แล้ววันนั้นกูจะมีให้มึงเหรอไม่มีดังนั้นก่อนมึงจะให้ใครแล้วหวังผลที่มึงพูดว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะนะกูแนะนำนะวันหน้ามึงทำข้อตกลงกับเขาเลย วันนี้กูให้มึงยืมเงินวันหน้าวันหนึ่งที่กูเดือดร้อนมึงต้องให้กูยืมเงินด้วยนะวันนั้นกูจะวันนี้กูให้มึงยืมเงินหมื่นหนึ่งวันหน้าถ้ากูเดือดร้อนกูขอยืมเงินมึงหมื่นมึงมึงก็ต้องให้กูยืมนะในวันนั้นแม้มึงไม่มีมึงก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาให้กูนะเพราะวันนี้กูช่วยมึงเอาไหมมึงคุยตกลงกับมันเลย ถ้ามึงคุยตกลงกับมันแล้วมันยอมรับมึงค่อยช่วยมัน แต่ถ้ามันบอกไม่เอา กูไม่รับโอเคตามนั้น มึงจะได้ไม่ต้องหวังผลไง สันดานพวกมึงนะทำบุญหวังผลกันทุกวันเนี่ยเลยมานั่งบ่นว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นทำบุญกับคนไม่ขึ้นเนี่ยสันดาน เออ สันดานมากเลยมึงอยากช่วยใครอย่าหวังผล จะกระโถนตีปากให้ ทวงบุญคุณเก่งเหลือเกิน มันเป็นอะไรกันอีกประเภททวงบุญคุณเนี่ย มึงช่วยเขาแต่มึงไปทวงบุญคุณเขาสันดานมันชั่วหรือเปล่ามึงคิดดูเอา ไปทวงทำไมอ่ะ ในเมื่อมึงให้เขาอ่ะ แสดงว่ามึงให้ไม่ความไม่บริสุทธิ์ใจเนี่ย โอ้ยใช้ไม่ได้ ทำยังไงให้คนเก่ากลับมาคะเขาไม่บล็อกหนูแต่เขาอ่านแต่ไม่ตอบมึงจะให้เขากลับมาทำไมเขาไปจากมึงแล้ว เขาไม่รักมึงแล้วเขาเกลียดมึงแล้ว เขาไม่บล็อกมึงไม่ได้หมายความว่าเขาต้องยังอะไรอาวรณ์มึงอยู่ไม่เกี่ยวเขาอ่านแต่ไม่ตอบ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะกลับมา มึงไม่ต้องทำอะไรแล้วเลิกคุยเลิกมโน เลิกเพ้อ เขาไปจากมึงแล้วจ้า กูว่าป่านนี้เขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วที่มันเปิดอ่านอยู่เพราะแบตยังไม่หมด เขารำคาญมึงจะตายกูว่าป่านนี้เขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปแล้วแต่มันเปิดหน้าจอว่าไม่ได้ล็อก เขาเห็นข้อความมึงส่งมาเนี่ยเขาเปิดโทรศัพท์ทิ้งจังหวะจังหวะโบ๊ะบ้าไงเปิดเห็นมันเลยเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งจะตกใจไงตกใจหน้ามึงเนี่ย แล้วแบตมันยังไม่หมดไงมันก็เลยขึ้นลีดขึ้นอ่าน เดี๋ยวสักพักหนึ่งแบตหมดมึงส่งไปใหม่ก็ไม่เจอแล้วเพราะเขาเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปแล้ว มึงเลิกกันแล้วมึงจะมาหาวิธีทำให้เขากลับมายังไง ก็ในเมื่อมึงเลิกกันแล้วเขาไม่อยากได้มึงแล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงจะไปอาลัยอาวรณ์ให้ตัวเองไม่มีคุณค่าทำไม มึงเกิดมามีคุณค่าในตัวเอง มึงต้องรู้จักประมาณในคุณค่าของตนพ่อมึงแม่มึงให้มึงกำเนิดมา เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำให้ยารักษาโรคส่งเรียนหนังสือให้มีความฉลาดแต่ทำไมมึงโง่ หัดมีสติสัมปชัญญะทำตัวเองให้มีคุณค่าแบบนี้ไม่มีคุณค่าใครที่ไหนจะกลับมาหามึง มึงทำตัวน่าสงสารเขากลับมาเพราะความสงสาร มึงว่าเขารักมึงเหรอ มึงไปทำตัวน่าสงสารเขาเลยสงสารเวทนาสลดสังเวชในความน่าสงสารนั้นเขาเลยกลับมาหามึงมึงอยากได้แบบนี้เหรอ เขาไม่ได้รักมึงแต่เพราะเขาสงสารเวทนามึงสลดสังเวชสภาพมึงที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ก่อแข้งก่อขาร้องไห้น้ำตาไหลเขาเลยกลับมา กลับมาเพื่ออะไรกลับมาเพื่อให้มึงดีขึ้นเขาจะได้ไม่รู้สึกผิด มึงจะเอาอย่างนี้เหรอ มึงเลิกสลดสังเวชในตัวเองเลิกต้นในการที่จะไปขวนขวายในการให้เขากลับมาหามึงเลิกใช้วิธีในเมื่อเขาไม่รักมึงมึงกลับมามีคุณค่าในตัวมึงเอง มึงกลับมามีสติสัมปชัญญะในตัวเองรักตัวเองให้มากอย่าเพ้อพบ ตั้งสติ ถ้ามึงมีสติ มึงแก้ไขสันดานตัวเองแก้การกระทำของตัวเองทำให้ตัวเองมีคุณค่าเดี๋ยวมันวันหนึ่งมันเห็นมึงว่ามึงเนี่ยดีขนาดไหนมันจะเสียดายมึงเอง นี่มึงเล่นทำตัวไม่มีคุณค่าไปร้องแร่แหกกระเชิง เขายิ่งไม่เห็นคุณค่าผู้ชายมึงจำไว้ มันอยากได้ของที่ทรงคุณค่าของที่คนต้องการเยอะๆเวลามึงไปมีคุณค่าแล้วคนต้องการมึงเยอะนั่นแหละมันจะเสียดายมึงที่สุดมึงจำไว้สันดานผู้ชายเป็นแบบนี้ทุกคน ถ้ามันยังมีอะไรอาวรณ์อยู่เยื่อใยนิดหน่อยนะ มันจะมีอาการแบบนี้ มึงไปทำตัวเองให้ดีไปทำตัวเองให้สวยไปทำให้ตัวเองมีคุณค่า ถ้ามันไม่เห็นคุณค่ามึงเดี๋ยวคนที่ดีกว่ามันจะเห็นคุณค่ามึงเอง มันยากอะไรวะ มีสติ กลับมาใช้ชีวิตในปัจจุบัน มีสติสัมปชัญญะ มีน้ำตกมันเปลืองค่าไฟนะคะเงินกูจะไม่ใช่เงินมึงไม่ต้องสาระแนกับน้ำตกกู มึงมาจ่ายค่าไฟให้กูเหรอถึงมันจะมาเดือดร้อนเดือดเดือดร้อนใจกับค่าน้ำตกกูค่าไฟน้ำตกกูเนี่ย กูเปิดแล้วกูมีความสุข กูไม่ได้เอาน้ำตกมาแก้ฮวงจุ้ยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานี่กูเปิดเพื่อความเย็นใจของกูเองกูเปิดเพื่อต้องการฟังเสียงน้ำตก กูเปิดให้พวกมึงแหกหูแหกตาดูเนี่ยจะได้มีความสงบร่มเย็นในการเข้ามาฟัง ไลฟ์สดกูเนี่ย เนี่ยแหกตามองเข้าไปน้ำตกเนี่ยจะได้สบายตา กูพยายามหากิมมิกมาเนี่ยพยายามหา location เวลาพวกมึงนั่งดูกูหลายชั่วโมงเนี่ยมึงจะได้มีความสุขจากการชื่นชมน้ำตก จากการชื่นชมดอกกล้วยไม้เขาก็ส่งมาให้กูเนี่ย แอร์ออคิด ส่งน้ำส่งต้นส่งดอกกล้วยไม้มาให้กูแขวนเพื่อให้พวกมึงสบายตาเย็นใจสบายตาไม่พอ คุณเอคุณเอที่ขายแต่งสวนทำน้ำตกเนี่ย เนี่ยเขาก็ส่งเย็นตามาให้กูอีก มึงดูดอกไม้เย็นสบายตามึงดูน้ำตกเย็นใจเย็นตามึงจะเย็นหาเหวแล้วก็เย็นไปเถอะ เนี่ยเอามาวางให้มึงดู เออ ขออนุญาตถามครับผมเคยรู้มาว่าพุทธวจนะให้พระฉันข้าวมื้อเดียวแต่ทำไมทุกวันนี้พระถึงฉันเช้าเพลล่ะครับไม่รู้จ้ะมึงไปถามพระที่ฉัน เพราะกูยังไม่ได้เป็นพระกูก็ฉันมื้อกูก็กินมื้อเดียวมึงก็ต้องไปถามพระที่ฉันหลายมื้อว่าฉันได้เพราะอะไร ผมติดเชื้อวัณโรคปอดคนรอบข้างแวดล้อมเขารังเกียจผมควรทำยังไงดีครับ เขาไม่ได้รังเกียจหรอกแต่มันเป็นโรคติดต่อ เขาก็ต้องกลัวว่าจะต้องติดต่อเป็นธรรมดามึงก็ต้องเข้าใจคนอื่นด้วย การที่มึงป่วยมึงจะเข้าใจแต่ตัวเองคนเดียวไม่ได้ก็ในเมื่อวัณโรคมันติดต่อได้การที่เขาแยกตัวออกจากมึงน่ะถูกต้องแล้วจะได้ไม่มีเชื้อโรคเนี่ยไปแพ้คนอื่นไปแพร่ให้คนอื่นได้มึงก็เก็บตัวเองให้ดีตั้งใจในการรักษาตัวเองให้ดี รีบเร่งในการกินยาให้ต่อเนื่องจนกว่าเชื้อวัณโรคเนี่ยที่มันลงปอดมันจะได้จบไปมึงกักตัวเองเก็บตัวเองไม่ใช่เอาไปเผยแพร่คนอื่นเขามึงอย่ามานั่งน้อยเนื้อต่ำใจแบบปัญญาอ่อนแบบนี้ มึงต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อคนอื่นเขาไม่ได้รังเกียจมึงเขารังเกียจโรคดังนั้นมึงอ่ะหายโรคเขาก็ยังรักมึงเหมือนเดิมเขาก็ยังคบมึงเหมือนเดิม แต่มันเป็นโรคติดต่อมึงจะก็ทำยังไงล่ะเป็นกูกูก็หนี ก็มันติดต่อแล้วทำไมกูต้องไปลำบากลำบนไปป่วยเป็นไข้เป็นโรคภัยไข้เจ็บร่วมกับมึงเหรอ มึงต้องมีสตินะเฮ้ยในเมื่อมึงเป็นโรคติดต่อมึงต้องกันตัวเองให้ดีไม่ใช่คนอื่นมากันให้มึงมึงต้องเข้าใจคนอื่นไม่ใช่เขารังเกียจมึงแต่เขารังเกียจโรค มึงต้องแยกให้เป็นรังเกียจโรคกับรังเกียจมึงมันคนละเรื่อง ถ้าเขารังเกียจมึงเขาต้องเกลียดมึงตั้งแต่แรกไม่ใช่มาเกลียดตอนมึงเป็นโรค เดี๋ยวมึงหายโรคเขาก็กลับมาดีกับมึงตามปกติแต่เขาต้อง save ตัวเองไง มึงอย่าเอาสันดานตัวเองมาเป็นที่ตั้งสิ หัดมีสติสัมปชัญญะกลับไปรักษาตัวเองให้ดีกลับไปรักษาตัวเองให้หาย ผมอยากสอบถามเรื่องการใส่บาตรว่าต้องสุกไหม ตลอดไหม ถ้าเป็นของไม่สด เป็นอะไรไหม ของดิบใส่ไม่ได้ของไม่สดของมึงคืออะไรอ่ะเช่นให้กูฟังหน่อยกูไม่เข้าใจครับว่าของไม่สด วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ภาคปฏิบัติแล้วจ้า พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ไม่ทันแล้ววันนี้จบนี่ก็คงจบอะแค่นี้ อ่าบอกบุญนิดนึงเดี๋ยวกูจะพูดเรื่องบุญด้วยนะเตรียมรับฟังคำด่าไว้นะอ่ะพวกมึงเตรียมตัวเคลียร์เคลียร์ใจสงบสบายหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้าพูดหายใจออกโทมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเตรียมรับคำด่าจากกูนะเดี๋ยวกูพูดเรื่องนี้เสร็จปุ๊บกูด่ายาวเลย มึงฟังดีๆนะเตรียมตัวรับแรงกระแทก กูจะบอกบุญ ฟังดีๆนะ หนึ่ง ใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์ วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีร่วมบุญถวายทองคำ ถวายทองคำนะ สร้างเจดีย์ พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นตามหลักคำสอนพระเจ้า ใครต้องการร่วมอาจารย์จะทำบุญทองคำหนึ่งกิโลกรัม ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า หนึ่งกิโลกรัม ใครต้องการร่วมบุญ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U add ไลน์ไป add ไลน์ไปแล้วจะมีสองกองบุญหนึ่งกองบุญทองคำหนึ่งกิโลกรัมวัดป่านาคำน้อย สอง กองบุญ ไถ่ที่ดินช่วยเหลือ วัดสวนแก้วพระอาจารย์พยอม ที่ทนายอนันตชัยกำลังช่วยเรื่องที่ดินถุงกล้วยแขกที่ครอบครองปรปักษ์มาเป็นยี่สิบปีนะ ช่วยพระพยอมให้จบเรื่องที่ดินในครั้งนี้ของวัดสวนแก้วสองกองบุญ บุญทองคำกดสี่ บุญที่ดินวัดสวนแก้วเอ้ยพูดผิดบุญทองคำกดสาม บุญวัดสวนแก้วกดสี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำบุญร่วมกันเอาตามนี้นะ ฟังดีๆนะใครต้องการจะร่วมบุญกับอาจารย์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ มึงไม่ต้องกดหนึ่งกดสี่ตรงนี้ไปกดใน ไลน์ พิมพ์ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U กด add ไลน์เข้าไปแล้วกดหมายเลขสามบุญทองคำวัดป่านาคำน้อยสร้างเจดีย์ บุญที่สี่กดสี่บุญไถ่ที่ดินวัดสวนแก้วพระอาจารย์พยอม ตามนี้นะ กดสามทองคำกดสี่ที่ดิน ร่วมบุญด้วยกัน อาจารย์จะทำบุญเพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ วัดวารามปีนี้สองกองบุญนี้สองกองบุญสุดท้ายปีหน้าจะทำเครื่องมือแพทย์ทำเพื่อสังคมทำเพื่อคนยากไร้ทำโรงเรียนยากจน ปีหน้า ปีนี้ทำเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์ และชื่อบัญชีสองชื่อบัญชีจะไม่เหมือนกัน แต่นามสกุลเดียวกันคือนามสกุลบุญสา ฟังดีๆนะ บัญชีจะนามสกุลบุญสาถ้าบัญชีไม่ใช่นามสกุลบุญสาอย่าโอนนะ มึงจำไว้นะจะโอนอะไรก็ตามถ้าไม่ใช่นามสกุลบุญสาห้ามโอนโดยเด็ดขาดกดอันนี้อาจารย์หน่อย ถ้าไม่ใช่นามสกุลบุญสาห้ามโอนโดยเด็ดขาด ตามนี้นะเออ สองกองบุญทองคำหนึ่งกิโลกรัมสร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อยอุดรธานีกดสาม บุญไถ่ที่ดินวัดป่าวัดวัดสวนแก้วพระพยอมกดสี่ร่วมบุญด้วยกันช่วยพระท่านหน่อย ท่านทำแล้วช่วยสนับสนุนส่งเสริมเข้าไป พวกเราช่วยกันอาจารย์นำแรงบุญแล้วเดี๋ยวไปด้วยกัน เงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหมดนะไม่เกี่ยวกับอาจารย์นะและเดี๋ยวมีชี้แจงรายละเอียดด้วยดึง statement ออกมาเลยใครทำกี่คนเป็นเงินเท่าไหร่โอนเข้าวัดกี่บาทซื้อทองคำกี่บาทชี้แจงหมดมีใบเสร็จทุกอย่าง ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโอนตรงเข้าวัด ทีนี้ เตรียมตัวรับแรงกระแทก คนที่เอากูไปด่า ว่ากูเลี่ยไรบุญ หาว่ากูเนี่ย สั่งห้ามคนบูชาพระพุทธรูป ไม่ให้กูกราบไหว้บูชาพระพุทธรูป บอกว่ากูสอนแบบนี้ บอกว่ากูแอนตี้พระพุทธรูป แอนตี้พระเครื่อง กูไม่เคยพูด แล้วบอกว่ากูเลี่ยไรเงินไปสร้างเจดีย์ แต่กลับบอกว่าศาลาลงธรรมวิหารสร้างทำไมเยอะแยะด่ากูแล้วบอกว่ากูย้อนแย้ง มึงฟังนะ สิ่งที่มึงพูดมากูไม่เคยพูด เจดีย์พระพุทธเจ้าสอนให้สร้าง สร้างแล้วเกิดประโยชน์สมควรแก่การสร้างกูพูดเสมอสร้างไม่เกิดประโยชน์เกินกว่าประโยชน์เกินกว่าการใช้สอยไม่ควรสร้าง กูพูดอย่างนี้ การไหว้พระพุทธรูปต้องไหว้พระพุทธรูปด้วยความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไปไหว้พุทธรูปแล้วอ้อนวอนขอร้องให้ถูกรางวัลที่หนึ่งให้ได้ผัวกลับมาให้ได้เมียกลับมาให้มีผัวมีเมียมีลูก กูแอนตี้เรื่องนี้เพราะไม่ใช่หลักคำสอนพระพุทธเจ้า เข้าใจตามนี้นะ เพราะฉะนั้นสันดานพวกมึงน่ะสำลอกออกมาให้หมดนะ ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นมึงจำไว้นะเดี๋ยววันหนึ่ง วันหนึ่งวันใดมึงจำไว้นะ ถ้าลูกศิษย์กูเขาไม่อยู่เฉย ทนายกูเขาเริ่มรับไม่ได้เขาฟ้องมึงขึ้นมาอย่าดิ้นนะกูบอกก่อนนะ อีพวกใส่ร้ายป้ายสีกูมึงจำไว้นะบางทีแม้ไม่เอ่ยชื่อ ฟังนะ บางทีแม้ไม่เอ่ยชื่อแต่ล่วงรู้ได้ว่าพูดถึงใครมึงก็โดนได้นะกูบอกก่อนนะ มึงก็โดนได้นะ ทนายกูเนี่ย เริ่มแนะกูแล้วนี่ทนายกูบางทีเนี่ยหลายคนมากทนายกูมีหลายคนลูกศิษย์กูก็มีหลายคน จากเดิมเป็นทนายตอนนี้เริ่มทะแนะแล้ว ทะแนะนำกูแล้วว่าอะไรรู้ไหม เริ่มแนะนำกูว่าเอา case study หน่อย คนจะได้หลาบจำกันบ้าง ขอเคสตัวอย่างหน่อยคนจะได้หยุดหยุดกันบ้างจะได้เพลาๆกันบ้าง ไม่แน่นะอนาคต อ่า ไม่แน่ไม่แน่ อ่ากูเป็นฆราวาสกูฟ้องได้ เงินที่กูได้มากูเอาไปทำประโยชน์ต่อ แล้วกูไม่ผิดด้วยเพราะกูไม่ใช่พระ ถ้าพระเนี่ยอาจจะมีโอกาสปรับอาบัติปาราชิกได้แต่กูไม่มีอาบัติกูรอดกูอาจจะลองสักเคสหนึ่งก็ได้นะ ไม่แน่เนาะ เออไม่แน่ แต่กูยังเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกอยู่ ใส่ร้ายกูเยอะๆนะใส่ร้ายกูเยอะๆแล้วไปรับผลของการกระทำตัวเองด้วยนะจ๊ะ แล้วคนที่พยายามใส่ร้ายป้ายสีกูว่าเอาเงินไปใช้ส่วนตัว เอาเงินไปทำอันนั้นไปไม่เกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากไปรับบริจาคแล้วเอาเงินเข้าตัวเอง มึงใส่ร้ายกูเยอะๆนะ แล้วเดี๋ยวถ้าทนายเขารวบรวมเอกสาร แล้วมึงจะมาดีดดิ้นไม่ได้นะ แล้วเวลากูให้มึงขอโทษเนี่ยกูจะให้มึงมาขอโทษผ่านไลฟ์สดเลยนะ เพราะฉะนั้นคิดดีๆนะ ขอโทษผ่านไลฟ์สดนะจ๊ะคนดูเยอะนะ TikTok คนดูอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย คน YouTube คนดูอยู่ ห้าพันห้าร้อยสิบแปด คน Facebook คนดูอยู่ ห้าพันหกร้อย คน กูให้มึงผ่านขอโทษผ่านไลฟ์สดเลยนะไม่อายเหรอ เอาหน้าออกกล้องเลยนะ เคยออกหรือเปล่าไลฟ์สดอ่ะ คิดดีๆนะจะทำอะไรคิดเยอะๆแล้วมันจะมีอีตัวผู้หญิงอยู่สองคน เป็นหมอดูร่างทรง เอากูไปด่าทุกโพสต์ที่มันโพสต์ เขาเรียกอะไรนะ มี TikTok แล้วมันก็ใส่เป็นภาพอะแล้วก็ใส่ข้อความ ด่ากูทุกวัน ด่ากูฉ่ำมาก อีตัวผู้หญิงสองตัวนี้นะทั้งคู่เลย บอกว่าตัวเองรู้ธรรมะบอกว่าตัวเองเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมแต่ด่ากูฉ่ำทุกวันปฏิบัติแบบใด ปฏิบัติแบบใดจ๊ะ นั่งด่าชาวบ้านฉ่ำมากด่ากูทุกวันด่ากูฉ่ำ กูมอบโล่ได้ไหม เฮ้ยหยิบถ้วยให้หน่อยสิใครอยู่ข้างบนอ่ะ แม่อยู่ไหมเออหยิบถึงหรือเปล่า เออเดี๋ยวหยิบให้อาจารย์หน่อย เดี๋ยวกูจะมอบรางวัลให้มึงนะ เอาสองอันเลยอันนอกจากต้องเอาเก้าอี้ปีนะมันอยู่ชั้นบนสุดเลย อย่าเพิ่งไปไหนนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูมอบโล่ให้มึงเดี๋ยวกูจะจัดงานมอบโล่ให้มึงเลยว่าด่าฉ่ำ ประกาศเกียรติคุณรางวัลประกาศเกียรติคุณโล่รางวัลครั้งที่หนึ่งในนามกลุ่มคนตื่นธรรม ขอประกาศให้คนเกลียดชังคนตื่นธรรม เกลียดกลุ่มคนตื่นธรรม นี่โล่ครั้งที่หนึ่งนะขอประกาศคุณได้รับรางวัลสาขาการด่าชาวบ้านฉ่ำ สาขาการด่าชาวบ้านฉ่ำ อ่าเดี๋ยวกูมอบโล่ เอาไว้เดี๋ยวกูจัดงานให้นะแฟนมิตรมิตรรักแฟนเพลงเดี๋ยวกูเกณฑ์มาเองไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวกูจะให้เขาเนี่ยมาตบมือให้มึงโอ้ดีใจด้วยเลย รางวัลแห่งปีได้แล้วนี่ขอแสดงความยินดีด้วย กูขอมอบโล่ให้มึงอ่ะสองโล่เลยนี่ที่กูได้มากูยกให้มึงเลย Influ Award อะไรนะ Influencer Award สองพัน
สองพัน ยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่
ครับ
Influencer Award สาขาพุทธศาสนา โอ้ยอ่านไม่เห็นว่า ท็อป โอ้ยสีเหลืองไม่ช่างมันเนี่ยเกี่ยวกับด้านพุทธศาสนามึงก็เป็นคนที่พุทธศาสนาใช่ไหมกูมอบให้อ่ะมอบนะ อ่ะทุกคนตบมือ มอบให้อ่ะโล่ที่หนึ่งอันนี้ด้านพุทธศาสนาพุทธศาสนา อ่ะกูมอบให้มึงทำลายพุทธศาสนายอดเยี่ยมอ่ะประกาศเกียรติคุณ อันที่สอง ด่าชำด่าชำที่สองกูขอมอบโล่มึงสาขาทำลายสังคมดีเด่นอ่ะมอบให้ไม่ได้ไม่ได้ทำลายสังคมไม่ได้เดี๋ยวจะไปว่าเขาเกินไปสาขาทำลายกลุ่มคนตื่นธรรมดีเด่นอ่ะ specific เจาะจงกลุ่มเข้ามาเนี่ยอ่ะกูมอบรางวัลให้ ครั้งที่หนึ่งอ่ะตบมือ ให้คนที่เกลียดกูทุกคนนะ กูให้
ให้คู่เลยครับอาจารย์
ให้คู่เลยกูเนี่ยได้มาสองโล่กูมอบให้มง โล่อันหนึ่ง Star Award เลยดาช่ำแห่งปี ดาไม่มีดีกรีลดละลดเลิกดาแบบยี่สิบแปดดีกรีดาแบบเก้าสิบดีกรีด่าแบบเมาด่าแบบสาเสียเทเสียด่าแบบขาดสติด่าแบบขาดปัญญาด่าแบบคนเมาด่าแล้วอ้วกแตกอ้วกแตนนมจมนอนจมกองขี้กองเยี่ยว ด่าฉ่ำแห่งปีเมาในความด่าเมาในการด่ากูมอบให้หนึ่งโล่นี่ดาวเลยดาวเด่นเป็นสง่าเลยเห็นไหมนี่กูมอบเลย โล่ที่สองกูมอบให้อันแรกด่าฉ่ำแห่งปีนะอันที่สองโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกลุ่มคนตื่นธรรมแห่งปีครั้งที่หนึ่งกูมอบให้นี่เป็นเปลวไฟเลยไหมนี่โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายสุมไฟในวัยดวงใจ เผาไฟเผาไหม้อยู่ในตัวเองเผาใจตัวเองเป็นกิเลสตัณหา โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกลุ่มคนตื่นธรรมสุดยอดแห่งปี รางวัลนี้กูตั้งชื่อว่าอะไรดีอ่า เขาเรียกว่าอะไรดีโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทนี่สาขาสาขาได้รับรางวัลสาขาโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแห่งปี นี่เป็นเปลวไฟเลยเป็นเพลิง นี่เปลวเพลิง กูมอบให้เลย สองใบให้มึงคนเดียวพวกมึงอ่ะที่เกลียดกูนะมอบโลก รับไปด้วยจ้าตบมือตบมือ แหมกูน่าเชิญรัฐมนตรีมามอบให้เนาะจะได้เป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลมึงเหลือเกิน กูไม่เคยโชว์เลยเอาวันนี้กูได้โอกาสแล้วนี่ กูโชว์เลยอ่ะ นี่เขาให้กูมานี่ ใครจะให้รางวัลกูได้อีกนะกูรับกูยินดีรับเลยเดี๋ยวกูเอามาแจกอีพวกเนี้ย เอามาแจกอีพวกที่เกลียดกูด่ากูอ่ะโพสต์ด่ากูฉ่ำจริงๆควรมอบรางวัลให้มันนะ กูติดต่อเจ้าของงานหน่อยอ่าเจ้าของงาน รางวัลแห่งแผ่นดินครั้งที่สามช่วยจัดครั้งที่สี่ให้มาหน่อย ครั้งที่สี่นะจัดให้มาหน่อยมอบรางวัลให้มาหน่อย ด่าฉ่ำแห่งปี โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแห่งปีสาขาดีเด่นช่วยจัดให้มาหน่อยนะ สองรายการรายการที่หนึ่งคือรายการคนดีคนแห่งแผ่นดิน มันเป็นคนแห่งแผ่นดินไงเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายสอง Influencer Award Influencer Award คนดังด่ากูฉ่ำแห่งปีอีพวกนี้เกาะกระแสกูดังหมดด่ากูจนดัง ถ้าไม่มีกูให้ด่าเหรอจะดังได้เหรอคนจะรู้จักพวกมันเหรอไม่มีทาง กูเลยต้องมอบโล่ให้ด่ากูสำเร็จ ขออนุโมทนาสาธุนะอู้กูดีใจมากเลย ที่กูเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มันด่ากูแล้วมันดังได้ มึงดูคนปฏิบัติธรรมนะสามารถใช้คนคนหนึ่งที่หน้าตาบ้องแบ้วหัวโล้นตัวผอมๆหน้าตาดำๆจัดฟัน เนี่ยแบ๊วๆอย่างกูเนี่ย ด่ากูได้สำเร็จแล้วเหยียบหัวกระบาลกูด่ากูขึ้นไปเพื่อให้ตัวเองโด่งดัง เพื่อให้ตัวเองมีคุณค่าทางสังคม แต่ปากบอกว่าศึกษาพระไตรปิฎกศึกษาหลักธรรมปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า แต่เหยียบกูขึ้นไป ด่ากูขึ้นไปให้โด่งดัง แต่บอกว่าตัวเองเป็นคนปฏิบัติธรรม มึงหาไหม มึงว่ามึงว่าแปลกป่ะมหัศจรรย์ดีเหมือนกันนะ ด่ากูเกลียดกูโจมตีกูทุกโพสต์แต่บอกว่าไม่สนใจกูนะแต่ด่ากูทุกโพสต์ด่ากูทุกคลิป มึงว่ามหัศจรรย์ป่ะ แต่ปากบอกว่าตัวเองรู้ธรรมะ รู้ธรรมะแต่ด่ากูทุกวันรู้แบบใด เอาโล่ไปนะกูให้โล่ ให้โล่เลยยกให้ เอาวันไหนก็ได้เดี๋ยวกูส่งไปให้ ถ้ามึงจะหน้าด้านเอาอะนะ เกลียดกู เอาเลย เอาเลยกูยกให้ ถ้าให้กูจัดงานมอบรางวัลให้กูได้ได้นะถ้ามึงจะหน้าด้านกล้ามารับรางวัลนะเดี๋ยวกูจะเกณฑ์ลูกศิษย์ไปเป็นพันคนเลยมึงไม่ต้องกลัวเรื่องการเกณฑ์คนมาเป็นหน้าม้ากูเก่งมาก เพราะมึงชอบใส่ร้ายป้ายสีกูว่ากูทำคอนเทนต์ไง กูทำคอนเทนต์ให้คนเนี่ยมาติดตามกูคนมากรีดมากากูทำคอนเทนต์ไม่ได้สอนธรรมะจริงหรอกทำคอนเทนต์เพื่ออะไรนะ เพื่ออะไรนะเพื่อผลประโยชน์อ่าทำคอนเทนต์เพื่อที่จะได้ใช้หนี้ใช้สิน มานี่ เดี๋ยวกูมอบรางวัลให้มึงดีเด่นแห่งปีเดี๋ยวกูจัดให้กูเก่งแล้วในการเอาหน้าม้ามาล้อม มึงมารับรางวัลหน่อยนะกูเดี๋ยวกูทำโล่เดี๋ยวกูทำโล่กระโถนให้มึงใบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกูทำเป็นแท่นอย่างเงี้ยนะ หล่อขึ้นมามีก้านและข้างบนเนี่ยเป็นกระโถน เนี่ยกระโถนอยู่บนเนี้ยนะอ่าเอากระโถนวางนี่แทนมีก้านแล้วกระโถนวาง กูมอบให้มึง กูจะเป็นคนจัดงานนี้เองคนแรกเดี๋ยวกูเชิญคนมีชื่อเสียงมามอบให้มึงก็ได้เดี๋ยวกูเชิญคุณแพรรี่ก็ได้นะ เดี๋ยวกูเชิญคุณแพรรี่มามอบ มอบโล่ให้มึงประกาศเกียรติคุณ ด่าช่ำ กูก็ด่าช่ำ เอาสิ